เมียฝรั่งหน้าดำกินคักเนาะ อยากจะเจอมันแซ่บ ซอยบ่ได้เขากินจังซี่ล่ะ เขาก็กินจังซี่ล่ะ มันแซ่บ สุดยอดเลย หวาน นักเรียนในไปปลูกเฮียนเด้เนาะ เสียท่าเอาเข่าบ่ได้ดิ แซ่บครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์แบบนี้คอมเมนต์อันนี้นะ ว่าเด่น ยังก็ จะด่าข่อยได้ข่อยเว้าให้ฟังซื่อๆอันมิอัน พวกที่เป็นโลกสวยโลกบ่สวยนั่นล่ะ มันเขียนมาว่า อีวัวลืมตีนว่าซั่นวะ มึงลืมลูกของมึงอีกคนนึงว่าซั่นรู้ไหมว่าลูกมึงลำบากว่าซั่น แบบลูกข่อยสิลำบากลูกข่อยสบายก็ลูกคนหลายๆคนทั่วประเทศทั่วโลกแล้วสิบอกให้ลูกชายข่อยอยู่กับยาข่อยโอ้ยเลี้ยงดียุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอมเงินข่อยก็ส่งให้สุเดียนสิกินหยังอยากได้หยัง โอ้ยบ่ฮู้หยังนี่เว้าไปแล้ว ลืมลูกว่าซั่นว่า ลืมเฮ็ดหยังหมามันยังฮักลูกมันเว้าคักเว้าแน่ เรื่องส่วนตัวเฮานี่โอ้ยฮู้หมด ปันเพิ่นเอานั่งทางในได้บ่เนาะ เรื่องของเจ้าของบ่ฮู้เด้ งึดหลาย ลูกชายลูกสาวข่อยนี่เอ้ยสบายคัก อยู่น้ำยาเลี้ยงนี่โอ้ยยุงไว้ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอมเด้อสิบอกให้ อยู่บ้านนอกคำใต้นั่นไปเบิ่งเอาโลด เพิ่นฮักคือหยังเพิ่นเลี้ยงบ้านยุ่ม บ่ต้องได้เฮ็ดอีหยังเลย ตื่นยามเช้าไปกินข้าวไปโรงเรียนอย่างเดียวบ่ อยากได้หยังก็ได้อยากกินหยังก็กิน เงินก็ส่งให้ บ่ยากเลยลูกค่ะ แต่คนอื่นน่ะมายากนำข่อยหลาย คันลูกข่อยเอาไปอยู่ขอนแก่นอดตาย คือต้องใช้สมัยก่อนบ่เอาไปอยู่ขอนแก่นเนี่ยอดตาย เชื่อข่อยโลด ลูกข่อยบุญวาสนาดีแล้วได้อยู่น้ำยา น้ำยายาเลี้ยงอย่างดีเลย สิบอกให้ เงินแม่ก็ส่งให้ นะ เงินก็บ่แม่นเงินไผดอกเงินพ่อใหญ่พ่อใหญ่ใจดีไงพ่อใหญ่เพิ่นฮักลูกข่อยไงเพิ่นฮักข่อยเพิ่นก็ฮักลูกข่อยไง เพิ่นสิเอามันอยู่นำ เอาไปอยู่ออสเตรเลีย ย่าเพิ่นบ่ให้ ย่าเพิ่นบ่ให้ลูกชายข่อยก็บ่อยากมาเพิ่นติดย่าไงอยู่นำย่าแต่น้อยๆ โอ้ยบ่ฮู้อีหยังเลยพวกเจ้านี่บ่ฮู้ขี้บ่ฮู้ตดเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนไอ้พวกกันน่ะ อิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น นึกบ่ออก เป็นคนที่แบบ คนคิดสั้นบ่ได้คิดไปไกลคือจังหมู่เพิ่นน่ะ หมู่เพิ่นได้คิดไปไกลคิดแต่เรื่องอกุศลข่อยคิดแต่ว่ามื้อนี้ข่อยมีกินมีความสุขก็โอเคแล้ว ลูกข่อยอยู่ดีกินแซ่บข่อยก็โอเคแล้วบ่ แต่ว่าเว้าให้แฟนคลับฟังซื่อ ที่เพิ่นว่ามานะ คันเว้าอีหยังเว้าบ่ดีน่ะคันมีหยังเว้าที่แบบว่ามีคำใดที่เว้าได้บ่ดีก็อย่าสะเว้า หุบปากไปเนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ เห็นบ่ ส่งเงินไปให้ป้า เข้าบัญชีป้า สุเดียน ป้าก็ได้กิน ลุงก็ได้กินย่าก็ได้กินลูกชายก็ได้อยู่ดีกินดี สิเอาปานใดอีกแม่นบ่พี่น้อง ย่าข่อยเลี้ยงลูกชายข่อยโอ้ย ปานผุ่นอยู่ในอิหยังก่อนล่ะเพิ่นเอิ้น คิดเอาโลด ด่าหลานก็บ่ด่าตีหลานก็บ่ตีบ่เคยสิด่าหลานบ่เคยสิตีหลานมีแต่สอนเอา สอนให้เป็นคนดี คือจังที่เพิ่นเลี้ยงน้องตังไทยสมัยก่อนตอนน้องตังไทยอายุ 6-7 ขวบเพิ่นเลี้ยง ยายฟังได้บ่ สิไปเอาลูก ให้อีแม่ตายก่อนเด้อ จังเอาลูกไปเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้ย่าข่อยนั่นเพิ่นฮักหลานน่ะเพิ่นฮักลูกข่อยอ่ะ เจ้าคิดเบิ่งเอาฮักบ่ฮัก เห็นบ่ จนบอกโอ้ยอีแม่เอ้ยอย่าบอกจั่งซั้นเถาะหนูบ่เอาไปดอกดอก คันเอาไปเฮาก็คล้ายๆว่า เอาลูกเฮาน่ะลูกเฮาก็ส่ำลูกเพิ่นแม่นบ่พี่น้องเอาพากจากเพิ่นพากลูกนกมาจากแม่นกมันก็บ่คือแม่นบ่ เฮากับน้องแตงไทยก็อยู่นำเฮาแล้วแม่นบ่เฮาก็ได้เว้ากับลูกเฮาเว้ากับลูกเฮาน้ำลายน้ำหยังเว้าไปตีกับลูกนั่นเว้าซุมื้อเห็นหน้าเห็นตานั่นแม่นบ่ เว้าคักเว้าแน่แฟนคลับก็โอ๊ย สั่งข่อยหลายสันบ่เดี๋ยวนี้ข่อยไปเฮ็ดอิหยังให้พวกเจ้า นี่สิมาสั่งข่อยคักแต่สั่งข่อยแล้วก็ กระโดดกัดลิ้นเจ้าของตายซะ ยังรู้แล้วรู้รอดเนาะพี่น้องวัดบ่ กระโดดตีลังกากัดลิ้นเจ้าของหลบหยังก็สั่งข่อยแฮงปานนั้นเนี่ย <laughs> มาพี่น้อง <laughs> ข่อยคือสิงึดเจ้าอยู่ดอก เฮ็ดได้คือข่อยบอกบ่กระโดดตีลังกากัดลิ้นเจ้าของโลดน่ะสั่งข่อยแฮงปานนั้นน่ะ <laughs> แซ่บ ขอโทษขออภัยแฟนคลับทุกคนทุกคน มาบอกให้ฟังสิดอก จมให้ฟังสิ เพราะว่า บางคนคอมเมนต์มาเกินไปเนี่ยพี่น้องอันเรื่องส่วนตัวของเขานี่แบบบ่ฮู้หยังเลยจังซี่นะ บ่ฮู้อีขี้ฮู้ตดบ่ฮู้อีหยังเลยเว้าไปแล้วบัดนี้มาแลมมาแต้มขอให้ได้เว้าไงขอให้ได้เว้าขอให้ได้ว่าไงความสุขของเพิ่นเครียดหลาย <laughs> สร้างข่อยหลายก็กระโดดตีลังกากัดลิ้นเจ้าของให้มันตายฮู้แล้วฮู้รอดไปเด้อพี่น้องเอ้ยแม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ เจ้าสิสะใจเจ้า บ่ มาเที่ยวไม่เที่ยวก็ไปหาไม่ไปหาลูกบ่ไปจังไหน งวดก่อนนั่นกับลูกข่อยมาเอาลูกข่อยมาเที่ยวภูเก็ตนำพี่บ่เห็นบ่ บ่เอาลงเฟซซื่อๆดอก มาเที่ยวภูเก็ตมัน นั่งเลียอิหยังก่อนล่ะ เลียอิหยังเนี่ยสกูตเตอร์บ่ บ่ ลูกเจ้าได้คือลูกข่อยบ่ เท่านั้นล่ะ ก็ถือว่าข่อยน่ะนะ แล้วเฮามาเที่ยว ลูกเฮาก็สิเปิดเทอมแล้วขึ้นม.1สิไปรับลูกมาเที่ยวนำตอนนี้ เป็นบ้าซั่นบ่ เป็นลูกขาดโรงเรียน มันบ่พี่น้อง เว้าคักเว้าเนี่ย บางทีก่อนเฮามาเที่ยวเฮาก็ต้องมีส่วนตัวของเฮาแน่บ่ สองคนตายายหาความสุขใส่ตัวบ่ลูกเฮาอยู่นำย่าก็บ่ได้ขัดสนอีหยัง ไม่ขัดสนอีหยังอยู่สุขสบายน้องตันไทยอยู่บ้านออสเตรเลียผู้เดียวนะบ้านหลังบักใหญ่ยังว่างนี่อยู่คนเดียวเอ้ยสบายใจเชียวบ่สิกินหยังก็กินเงินก็มีของก็ซื้อไว้ให้เต็มตู้บ่ลูกข่อยสบายปานใดทั้งผู้หญิงผู้ชายบ่ ลูกสาวข่อยอยู่นำข่อยก็สบายลูกชายข่อยอยู่นำย่าข่อยอยู่นำป้านำลุงก็สบาย แม่นบ่พี่น้อง เอาปานใด เงินก็ส่งให้ซุเดือน เอ้ยเว้าคักเว้าแน่คน บ่ฮู้ขี้ฮู้ตด เว้าไปทั่วทีป เว้าแล้วข่อยก็บ่กินดอกตำบักแตง ตำบักหุ่งนั่นน่ะ ตำบักม่วงน่ะ มันเผ็ด <laughs> ข่อยไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฮักสุผู้สุคน ร่ำๆรวยๆ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เด้อจ้าเด้อ หวัดดีจ้า <laughs> ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ฮักสุผู้สุคน มาจ่มให้แฟนคลับฟัง บ่ให้แฟนคลับหมั่นไส้ซื่อๆดอกจ้า <laughs> ไปแล้ว หวัดดีจ้า